สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ เราเห็นข่าวใบเตย Rsiam ออกมาจากเรือนจำแล้วก็ไลฟ์สดบอกว่าติดคุก สาม เดือนแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมาก ปรับตัวได้ยากมาก พอเราเห็นข่าวนี้มันทำให้เรานึกถึงสารคดีหนึ่งที่มีฝรั่งที่เคยมาติดคุกที่เมืองไทยออกมาแฉว่าเรือนจำของไทยเนี่ยมันเป็นยังไง เออ ชื่อตอนว่า Locked up abroad Thai prison hell คือติดคุกนรกที่เมืองไทยมันขนาดนั้นเลย แล้วฝรั่งคนนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่ติดคุกไทยนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย สารคดีนี้เนี่ยโหแบบโด่งดังมาก เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มีฝรั่งชาวออสเตรเลียชื่อนายมาร์ตินออกมาเปิดใจกับสารคดีว่าครั้งหนึ่งเขาเคยติดคุกที่เมืองไทยมาก่อนค่ะ ตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบห้า ทำงานเป็นเซลล์ขายรถ เขาขายรถตั้งแต่อายุ สิบหก อ่ะ คือต่างประเทศทำงานได้ตั้งแต่อายุ สิบหก นะคะ แล้วเขาเป็นเซลล์แบบระดับมงกุฎเพชรน่ะ คือขายเก่งมาก มีอยู่วันหนึ่งมีลูกค้าสาวแสนสวย ผมบลอนด์หุ่นดี ทรงบาร์บี้เลย ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าลินดา เข้ามาดูรถที่โชว์รูม มาร์ตินตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ค่ะ แล้วก็จีบจนเป็นแฟนกัน คบกันได้สามเดือน มาร์ตินตกลงที่จะขอเธอแต่งงานค่ะ ลินดาบอกมาร์ตินว่าฉันมีความฝันว่าฉันอยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่การเปิดร้านกาแฟมันต้องใช้เงินก้อนค่ะ มาร์ตินก็คิดในใจว่า เฮ้ย แล้วผมจะไปหาเงินก้อนจากที่ไหน คิดในใจอย่างนี้นะ แต่ปากเนี่ยบอกลินดาไปแล้วว่าได้ เดี๋ยวจะสร้างอนาคตด้วยกัน คุณอยากได้ร้านกาแฟใช่ไหมลินดา เดี๋ยวผมเปิดร้านกาแฟให้คุณ ทีนี้ค่ะมีลูกค้าโชว์รูมรถคนหนึ่ง คนนี้เป็นลูกค้าประจำจนเป็นเพื่อนกับมาร์ตินแล้ว คนนี้ชื่อเฟรดดี้ เขารวยมาก เขามาซื้อรถอยู่บ่อยๆ ซึ่งอาชีพของเขาคือขายยามาร์ตินบอกเฟรดดี้เนี่ยนิสัยดีมากเป็นเพื่อนน่ารักมาก แม้ว่าเขาจะทำอาชีพขายยาเนี่ย มาร์ตินก็บอกไม่เป็นไรไม่สน เพราะมาร์ตินได้ค่าคอม เอ้ย <laughs> มีอยู่วันหนึ่งมาร์ตินก็ไปปรึกษากับเฟรดดี้ว่าเนี่ยผมอะอยากได้เงินก้อน คุณช่วยให้งานผมหน่อยได้ไหม เฟรดดี้บอกเฮ้ย นายก็มีงานที่ดีของนายแล้ว นายก็มีเงิน อย่ามาหาทำอาชีพแบบนี้เลย มาร์ตินบอกขอบคุณที่กล้าที่จะสอนหนู <laughs> ถ้ากูไม่ขายยากับมึง กูก็จะไปหาขายยากับคนอื่นอยู่ดีเอาสิ เผลอๆคนที่กูจะไปขายยาด้วยอาจจะเป็นคู่แข่งมึงก็ได้ ดังนั้นเฟรดดี้ก็เลยบอกว่า อ่ะ ได้ ถ้าอยากทำจัดให้ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีบินล็อตใหญ่จากเมืองไทย ให้นายเนี่ยบินไปเมืองไทย แล้วไปรับเอายากลับมาที่ออสเตรเลีย นายทำได้ไหม แล้วก็จะได้รับเงินก้อนโต มาร์ตินบอกได้ โอเค เฟรดดี้ก็ไปจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินเรื่องที่พักให้กับมาร์ติน ระหว่างนี้มาตินก็ search เลย อุ๊ย ไปเมืองไทย ผมจะไปวัดพระแก้ว ต่อด้วยนั่งรถตุกตุก แล้วก็ไปนวดที่จตุจักร list รายชื่อสถานที่ท่องเที่ยว พอมาตินบินมาถึงเมืองไทยปุ๊บ เช็คอินที่โรงแรมปุ๊บ เฟดดี้โทรเข้าห้องที่โรงแรมบอกว่าคุณไม่ต้องออกไปไหน ให้อยู่ที่ห้องตลอดจนกว่าของจะมาถึง เพราะไม่อยากให้คนสงสัย ไม่อยากให้เป็นที่สังเกต นอนอยู่ห้องไป ดูคดีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนางอุทัยเทวี จนกว่ายาจะมาส่งถึงห้อง แล้วผมเนี่ยจะคอยโทรเช็คตลอดว่าคุณน่ะอยู่ที่ห้องหรือไม่อ่าโทรเข้าห้องที่โรงแรมเลย เอาสิ ฝันสลายกันได้ไปเที่ยววัดพระแก้วนั่งรถตุกๆมาตินก็อยู่ที่ห้องไปจน สาม วันค่ะ วันหนึ่งมีคนมาเคาะประตู นั่นก็คือเฟดดี้มาด้วยเป้ใบใหญ่ เฟดดี้บอกว่าเนี่ยผมมีเสื้อผ้าไซส์ใหญ่มาให้คุณนะ เพราะว่าคุณจะต้องซุกซ่อนกับร่างกายของคุณ ซึ่งมาตินตกใจตอนแรกคิดว่าจะให้เอาใส่กระเป๋าเดินทาง แต่ไม่ให้เอาซุกซ่อนไปในร่างกาย เฟดดี้ก็เอายาออกมาจากกระเป๋า หนึ่ง สอง สาม ออกมาเรื่อยๆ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  มีทั้งหมด สิบสาม กล่อง วิธีการลักลอบก็คือเอาพันรอบเอวเลยจ้ะ แล้วก็สกอตเทปพัน เหมือนเป็นระเบิดตัวเอง เหมือนเวลาที่เขาอะไรอะระเบิดพีชีพอะหนู เหมือนอย่างนั้นเลย คือนั่งลงเนี่ยกล่องเนี่ยแทงเลยนะ นั่งหลังค่อมไม่ได้เลยนะ ต้องบุคลิกภาพดีตลอด นั่งหลังตรงตลอดเวลา ไม่งั้นกล่องมันจะแทงเอา จากนั้นเหลืออีกสองกล่อง มาตินบอกเฟดดี้มันไม่ได้แล้วว่ะ มันเต็มแล้วอะเฟดดี้พูดด้วยแววตาไร้ความรู้สึกว่าถึงแม้จะต้องยัดใส่เข้าไปในตูดนาย นายก็ต้องทำ ตอนนั้นมาตินคือตกใจเลยนะ เฮ้ยนี่หรอเฟดดี้เพื่อนรักกู คนที่เป็นลูกค้าซื้อรถกูบ่อยๆ ใจดีอัธยาศัยดี แต่ตอนนั้นแววตาเขาเหมือนปลาฉลามเลยค่ะ มันไร้ความรู้สึกมันเหมือนเพชฌฆาตเลย สรุปแล้วก็คือใส่ไว้ตรงหน้าขา ระหว่างไข่อะ เออ อย่างนี้เลย ที่มาตินบอกเอ้า แล้วใส่อย่างนี้แล้วจะเข้าห้องน้ำไงอะฉี่อึยังไงอะเฟดดี้บอกก็ไม่ต้องฉี่ไม่ต้องอึ มาตินคงบอก แล้วมึงไม่บอกกูก่อน ไฟบินตอนไหนคืนนี้ ตอนนี้ bye bye ห้ามกูฉี่ห้ามกูอึ ไม่บอกกูก่อนล่ะ เอาวะ สู้เพื่อเมีย มาตินก็ใส่เสื้อผ้าที่เฟดดี้จัดเตรียมมาให้ เอาสูทมาให้ค่ะ วันนี้มาในลุคของนัก business หนุ่ม พอสวมสูททับแล้วเนี่ย เหมือนกับฝรั่งอ้วน เขาก็นั่งแท็กซี่ไปที่สนามบินค่ะ ใช้เวลาแค่สิบนาทีนะคะ ก็คือโรงแรมอยู่ใกล้สนามบินค่ะ มาตินบอกว่าแค่นั่งสิบนาทีอ่ะเหมือนจะตายอ่ะ คือที่พันมารอบตัวคือมันรัดมาก หายใจไม่ออก แล้วตรงหน้าขาที่เขานั่งลงเนี่ย มันเจ็บมาก แล้วมันก็กดทับเขาสุดๆ ก็น่าจะทับไข่อะนะ ยังนึกไม่ออกเลยว่านั่งเครื่องไปซิดนีย์ใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมงเนี่ย เขาจะเป็นยังไง แค่นั่งแท็กซี่ก็จะตาย นั่งไปซิดนีย์เนี่ย ไม่น้ำลายฟูมปากเลยเหรอ พอถึงสนามบินปุ๊บใส่แว่นตาเพื่อปรับลุคนักธุรกิจ เดินปกติไม่ได้เลยเดินกระเพกกระเพกค่ะ เพราะว่ามันมีของแข็งอยู่ที่หน้าขาอย่างเงี้ยแกก็พยายามเก็บทรงเช็คอินไป ปรากฏว่าการที่เขาเดินช้าเนี่ยมันทำให้เขาเป็นคนสุดท้ายที่จะขึ้นเครื่องบิน สนามบินก็ประกาศชื่อมิสเตอร์มาตินกรุณามาขึ้นเครื่องเครื่องบินได้แล้วค่ะ ไอ้นี่ก็เดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอผ่านด่านต่างๆจนมาถึงด่านสุดท้ายที่จะต้องสแกนร่างกายก็เริ่มจากถอดนาฬิกาออกถอดเข็มขัดออกใส่ไปในกระบะกระเป๋าโน้ตบุ๊กที่แอบแอ้มาว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มก็วางไปในกระบะไปแล้วก็ผ่านที่มันจะเป็นเหมือนพูดไม่ถูกเหมือนเป็นประตูสแกนใช่ไหมคะ เดินผ่านเข้ามา ปรากฏว่าเครื่องดังติ๊ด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  เอาละเจ้าหน้าที่มาด้วยอีกเครื่องอย่างเงี้ยเช็คเราก็เรียกไม่ถูกนะเช็คสิว่ามีอะไรก็เช็คอ่ะเช็คแขนเช็คขาตอนนั้นนะมาตินนะเหงื่อโซกมาตินก็เลยพูดไปว่าสงสัยเครื่องดังเพราะผมลืมถอดแว่นตาเจ้าหน้าที่ก็บอกอ๋อ เพราะว่าไอ้เครื่องเนี้ยบางทีเสื้อในที่มีโครงเครื่องนี้ก็ดังหรือว่าลืมถอดสร้อยพระเครื่องนี้ก็ดังเจ้าหน้าที่บอกอ๋ออ่ะโอเคโอเคอ่ะปาปาคุณขึ้นเครื่องได้แล้วเนี่ยเขาเรียกรอคุณเป็นคนสุดท้ายแล้วมาตินก็คิดในใจแบบ กูผ่านแล้ว yes I can ก็กำลังจะเดินออกจากแผ่นดินสยามหันไปยิ้มให้เจ้าหน้าที่ตมหนึ่งกลุ่มยักคิ้วให้หนึ่งทิ้งแต่มาตินหารู้ไหมว่าสิ่งนี้มาตินเป็นคนพูดเองเลยนะว่าผมไม่รู้มาก่อนว่าคนไทยเป็นคน friendly เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีผมเพิ่งรู้ว่าการที่คุณนั้นยิ้มให้คนไทยเป็นเหมือนการเปิดประตูให้คนไทยดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้ามาหามาตินแล้วก็ตบหลังพูดว่า Bon voyage เจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ย ทำไมกูตบหลังแล้ว มันไม่เป็นเนื้อวะแต่มันเป็นกล่องๆเหมือนกูตบกล่องอะไรอยู่เท่านั้นแหละจ้ะงานเข้าโดนเขาให้ยิ้มให้คนไทยคือก่อนหน้านี้มาตินไม่ได้ search ไงว่าคนไทยมีอุปนิสัยยังไง search แต่ว่าจะไปเที่ยวไหน เจ้าหน้าที่สนามบินก็ได้นำตัวมาตินเข้าไปในห้องสอบสวนค่ะแล้วก็จับเขาถอดเสื้อผ้าเจ้าหน้าที่ถึงกับตกใจอายบออยากเสื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง นักธุรกิจมาดขรึมที่เดินมาแต่ไกลที่ไหนได้มันเจ็บไข่มาตินบอกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าหน้าที่ที่ friendly ที่บอกกับเขาว่า bon voyage กลายเป็นอีกคนนึงดุมากแล้วก็เคร่งขรึมมากซึ่งก็แน่นอนเพราะถ้ายาล็อตเนี้ยมันออกนอกประเทศไปได้เนี่ยถ้าสมมติมันถูกจับได้ที่ออสเตรเลียเนี่ยพวกเจ้าหน้าที่พวกนี้โดนนะจ๊ะเขาก็ต้องโบยมาว่าเฮ้ยแล้วมันผ่านด่านที่เมืองไทยได้อย่างไรทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ขังมาตินไว้ในห้องกับห่อยา ที่ชั่งน้ำหนักได้เนี่ยเกือบห้ากิโลอะแกห้ากิโลแบบแมวตัวหนึ่งเลยอะพอเจ้าหน้าที่ออกไปใช่ไหมมาร์ตินก็คิดในใจว่าแม่งกูเงินก็ไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้แต่ง แถมต้องมาติดคุกมาร์ตินก็เปิดกล่องยาแล้วก็ยัดใส่ปากอย่างนี้เลยนะเหมือนกินแฟบอะจากนั้นค่ะก็เริ่มเกิดภาพหลอนมึนหัวแล้วก็สลบไปตื่นมาอีกทีหนึ่งมาอยู่หน้าเรือนจำเจ้าหน้าที่ก็ปลุกให้เขาตื่นเขาก็สโลสเลสโลสเลแล้วก็ฮากแตกใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็ลงไปนอนกับพื้นเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาที่ด้านหลังของมาร์ตินค่ะมาร์ตินบอกกูโดนทุบแน่นอนกูอ้วกใส่เจ้าหน้าที่แบบนี้กูโดนแน่นอนหยีตารอเลย ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่น่ะเข้ามาลูบหลังให้อาเจียนออกอีกแล้วก็บอกคุณไม่เป็นไรนะ I take care you นะ เท่านั้นแหละค่ะมาร์ตินคือร้องไห้อย่างหมาเพราะว่ารู้สึกผิดต่อคนไทยที่ใจดีเฮ้ยกูอ้วกใส่มึงขนาดนี้แต่มึงกลับมา take care กู พอมาร์ตินเข้าไปถึงปุ๊บเห็นนักโทษเนี่ยใส่โซ่ตรวนที่ขาเฮ้ยคนพวกเนี้ยเขาจะต้องทำความผิดขนาดไหนอะถึงจะต้องมีโซ่มาล่ามขากันขนาดนี้คือด้วยความฝรั่งอะความเขาเรียกว่าอะไรสิทธิมนุษยชนอะก็มองว่าแบบเฮ้ยการล่ามโซ่มันคือทาสมันคือหมามันต้องทำความผิดขนาดไหนถึงจะต้องถูกล่ามโซ่ขนาดนี้เจ้าหน้าที่บอกอยากรู้ใช่ไหมทำความผิดขนาดไหนมานี่สิเจ้าหน้าที่ก็ล่ามโซ่มาร์ตินเลยจ้ะ มาร์ตินบอกเฮ้ยผมต้องใส่โซ่แบบนี้ไปอีกกี่ชั่วโมงอะเจ้าหน้าที่บอกขั้นต่ำสองปีจ้ะมาร์ตินคือตกใจเลยจ้าพอเข้าไปถึงเรือนนอนตอนนั้นมันตอนคืนแล้วเนาะเข้าไปถึงเรือนนอนคนก็เฮ้ยฝรั่ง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 เสียงดังกันใหญ่มาร์ตินหันไปมองรอบๆโอ้โหแต่ละคนสักกันแบบหน้าลายตัวลายรอยสักแต่ละคนอย่างกับมึงไปล้มทับหนังสือพิมพ์มาแล้วที่นอนที่มาร์ตินได้นอนนั้นคือเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมซึ่งมีนักโทษหนาแน่นมากแล้วนักโทษอ่ะนอนเรียงกันแบบเนี้ยนี่คือหัวนี่คือเท้านักโทษนะคะนอนเรียงชนกันอย่างเงี้ยแล้วทุกคนนอนตะแคงนอนตะแคงอย่างนี้ไม่สามารถนอนแบบนี้ได้มันแน่นแต่ไม่มีที่ให้ฝรั่งร่างใหญ่เสียบเข้าไปได้แล้วเพราะฉะนั้นที่นอนของมาร์ตินคือนอนอยู่ตรงกลางระหว่างปลายเท้าของทุกคนอือหือกลิ่นเท้าของแต่ละคนก็ผ่านกรรมวิธีการหมักบ่มมาเป็นอย่างดีนะคะแล้วถ้าปวดปัสสาวะอุจจาระขึ้นมาเราจะทำยังไง I want to pee pee I want to poo poo I กั้นมาตั้งแต่โรงแรมแล้วคำตอบก็คือในห้องนั้นนะคะมีส้วมอยู่จ้ะซึ่งเป็นส้วมแบบส้วมจีนต่างจังหวัดนะหนูคือเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วก็เป็นส้วมนั่งยองๆไม่มีประตูอะไรปิดเลยใครจะเข้าห้องน้ำไปอุจจาระปัสสาวะคือรับรู้หมดรูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละจ้ะที่มาของชื่อสารคดีนี้ Locked up abroad in Thai prison hell ติดคุกนรกในเมืองไทย ระหว่างที่อยู่คุกนี้นะคะมาร์ตินก็พยายามติดต่อกับลินดาเขียนจดหมายไปกี่ฉบับลินดาก็ไม่ตอบกลับยิ่งเฟรดดี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงหายศีรษะไปเลยซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าเขาติดต่อมันก็จะเป็นการมีพิรุธอ่ะเขาก็ต้องแบบตีตัวออกห่างไว้อ่ะแต่ฉันหวังนะว่าสักวันเฟรดดี้จะถูกจับ ระหว่างที่รอการตัดสินเนี่ยมาร์ตินก็อยู่ในคุกพูดภาษาไทยก็พูดไม่ได้สักคำเวลาจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ผู้คุมก็ใช้ภาษามือ body language ประหนึ่งว่าดูรายการ Discovery แสงตะวันยามอรุณโลกหมุนรอบตัวเองต้นไม้งอกเงยฝูงปลาแหวกว่ายใช้ภาษากายในการคุยอยากได้อะไรคุยกับผู้คุมเขาบอกเขาอยากได้กีตาร์อ่ะผู้คุมก็เอากีตาร์มาให้เล่นกีตาร์อัดเทปส่งไปให้ลินดาที่ออสเตรเลียจนวันหนึ่งลินดาส่งจดหมายมาหามาร์ตินมาร์ตินดีใจมากได้รับจดหมายจากลินดานางเขียนมายาวมากจ้ะ Take care นะ positive thinking นะสรุปใจความได้ว่าพี่ติดคุกนานมดลูกหนูใช้การไม่ได้พอดีคนติดไม่ท้อคนรอมีผัวใหม่แล้วนะจ๊ะทีนี้แหละมาร์ตินคือหมดอาลัยตายอยากเลยค่ะระหว่างรอคำพิพากษาเนี่ยนะไม่ทำเอี้ยอะไรเลยนอนเป็นฝรั่งแช่บ๊วยไม่เข้ากองงานใดๆทั้งสิ้นไม่พับถุงกล้วยแขกไม่เข้าโครงการ To be number one เป็นที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดไม่ไปเรียนส่งเสริมอาชีพวิธีการทำลูกชุบ จนถึงวันที่ศาลตัดสินค่ะมาร์ตินก็ได้ออกไปฟังคำพิพากษาเขาบอกระหว่างอยู่ในศาลเนี่ยหงุดหงิดมากเพราะว่าศาลอ่านคำพิพากษาเป็นหน้ากระดาษหน้าแล้วหน้าเล่าหน้าแล้วหน้าเล่าเป็นภาษาไทยฟังอะไรไม่รู้เรื่องจนท้ายที่สุดล่ามแปลให้ว่า you have to ติดคุกสี่สิบปี forty years สู้ให้สุดแล้วไปหยุดที่แดนสิบเอ็ดมาร์ตินเนี่ยตอนมาติดคุกเนี่ยอายุยี่สิบห้าเบญจเพสพอดีเลยติดมาได้หนึ่งปีระหว่างรอคำพิพากษาเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่สิบเป็นหกสิบหกปีหายไปเลยระหว่างช่วงเวลาชีวิตวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเล่นกีตาร์อยู่ก็มีผู้คุมพาเขาไปบอกนี่นายมานี่มาเขาได้ไปเจอนักโทษต่างชาติคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเม็กซิกันมาจากแถบลาตินอเมริกาใต้หรือพวกแอฟริกาไนจีเรียโอ้โหคุกไทยไม่ได้มีเอาไว้แต่ขังคนไทยนะคะคุกไทยเนี่ยรับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเชื้อชาติสีผิวไซส์ขนาดจับหมดไม่สนลูกใครพอมาร์ตินมาถึงปุ๊บไอ้พวกต่างชาติพวกนี้ก็บอกมาร์ตินว่าไหนเล่นกีตาร์ให้ฟังสิ
If I told you I was fine.
จากนั้นไอ้พวกนี้ก็บอกว่าสนใจมาเป็นเบ้พวกเราไหมถ้ามาเป็นเบ้พวกเราเนี่ยข้าวแดงไม่ต้องกินแต่จะได้กินสเต็กเนื้อแดงแทนโดยไอ้ชาวต่างชาติพวกนี้นะขายยาในคุกจ้าให้มาร์ตินเนี่ยมาเป็นเด็กกรอกยาแล้วก็เอาไปเดินขายในคุกโดยยัดตังให้กับเจ้าหน้าที่ผู้คุมสนใจหรือเปล่ามาร์ตินก็คิด จะได้กินดีได้รู้จักคนพูดภาษาเดียวกันกูไม่ต้องใช้ภาษากาย Discovery อีกต่อไปมาร์ตินก็ตกลงค่ะในคุกอะมีคนหลากหลายมาอยู่ด้วยกันบางคนอะเป็นแค่น้ำขุ่นแล้วต้องมารวมกับน้ำเสียจากน้ำขุ่นก็เลยกลายเป็นน้ำเสียไปเลยมาร์ตินอะจากเดิมที่เป็นแค่คนส่งยาอย่าพูดว่าส่งยาเลยส่งไปก็ไม่ถึงจุดหมาย <laughs> เด็กเดินยาพูดอย่างนี้ได้มาจากโรงแรมถึงสนามบินจนตอนนี้มาเป็นแบบหนึ่งในขบวนการผลิตแค่นี้พอไหมเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นปะติ๋มปะติ๋ม
กุ้งวันนี้ใส่ไปให้สี่ตัวนะ เพราะว่ามันจะไอ้นั่นนิด
แล้วก็ขายยาให้กับนักโทษไทยก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนมาร์ตินได้ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าคนนายคน
จากเบ๊กลายเป็นบอส
ทีเนี้ยอีนักโทษต่างชาติที่มันมารวมตัวกันอะแต่ละคนเป็นตัวเป้งๆแบบเป็นบุคคลที่โลกต้องการ เอฟ บี ไอ ตามตัวแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้พวกไอ้พวกนักโทษทั้งหลายเนี่ยนะเวลามันหนีมากบดานอยู่เมืองไทยมันมาทำอะไรคุณรู้ไหมมาเป็นครูฝรั่งพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครขายทั้งยาไอเท่านั้นยังไม่พอนะมันก็ส่งยาไปที่รัฐอินเดียนาประเทศอเมริกาถามส่งออกได้ไงก็ยัดตังให้กับผู้คุมนี่แหละจ้ะนี่มาตินออกมาแฉเลยเด้อสร้างกันเป็นเครือข่ายดั่งคำที่ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือถ้าไปกรอกยาใส่ถุงขายกันข้างนอกเนี่ยอาจจะถูกตำรวจรวบตึงได้แต่อยู่ในคุกอะ่ะเหมือนเป็น safe house เลยอะ่ะคนเสพตายคนขายติดคุกติดคุกอยู่แล้วแล้วยังขายต่อแต่ทีนี้จ้ะเงินไม่สามารถซื้อผู้คุมทุกคนได้ยังมีผู้คุมที่รักษาความยุติธรรมผู้คุมท่านนี้นะคะเขาก็ได้บอกกับผอ.เรือนจำเลยผอ.เรือนจำก็ลงมาบุกทำลายแหล่งผลิตนี้เลยจ้ะผอ.เรือนจำก็ส่งนักโทษอีต่างชาติแต่ละคนเนี่ยไปอยู่เรือนเรือนจำนู้นเรือนจำนั้นเรือนจำนี้ส่งไปแต่ละที่ที่กันดารกันดารทั้งนั้นเลยค่ะโดยมาร์ตินเนี่ยพอเขาเข้าไปถึงนะเห็นถึงความสกปรกได้ยินเสียงคนกรีดร้องโวยวายแล้วก็เห็นคนทุบตีกันอะมาร์ตินก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยทำไมเขาตีกันล่ะเขาทะเลาะอะไรกันหรอ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเปล่าเขาไม่ทะเลาะกัน แต่ว่าเหมือนคนบ้าสองคนตีกันอะเพราะว่าคนพวกนี้มันไม่มีเหตุผลอะไรแล้วอะเพราะว่าแต่ละคนก็คือเสียสติไปดาวอังคารแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่เป็นอันกินอันนอนเลยจ้ะ ทุกวันหวาดระแวง มาร์ตินก็ได้ตระหนักว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะตัวของผมเอง มาร์ตินตัดสินใจอดอาหารอยู่ในคุก เจ้าหน้าที่เอาอาหารมาให้ก็ปฏิเสธไม่กิน ตอนแรกๆเจ้าหน้าที่ก็ปลอบประโลมกินหน่อยเธอกินหน่อยนะ สู้ๆนะ มาร์ตินก็ไม่กิน น้ำท่าไม่อาบนอนเป็นผักผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามึงไม่แหลกมึงก็ไม่ต้องแหลกหน้าที่กูกูเอาข้าวมาวางไว้ให้ นักโทษคนอื่นมาเห็นก็เอาข้าวมาร์ตินไปกินนะคะ ผ่านไปสามอาทิตย์ ซึ่งตลอดระยะเวลาสามอาทิตย์เนี่ยเขาจะได้ยินเสียงละหมาดจากห้องฝั่งตรงข้าม เป็นคนปากีสถานละหมาดทุกวันวันละห้าเวลา จนพี่แขกเนี่ยเห็นท่าไม่ดีละไอ้ฝรั่งนี่นอนแบบใดไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง พี่แขกเนี่ยพยายามเอาอาหารยัดใส่ปาก เอาน้ำมะพร้าวกินมาน้ำมะพร้าวมาให้ ฝรั่งก็ไม่เอา พี่แขกเนี่ยก็ไม่ลดละเลิก มาพูดใส่หูทุกวัน พระอัลเลาะห์ไม่อนุญาตให้คุณทำแบบนี้ จนผ่านไปเป็นเวลา สามสิบเอ็ด วัน มาตินที่ใกล้จะหมดลมแล้ว เพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ย ตาฝ้าฟางมองไม่เห็นแล้วค่ะ คือมันไม่ได้รับสารอาหารนะคะ เขาลืมตาแต่เขามองอะไรไม่เห็นแล้วอะจนมาตินอะใจอ่อน ตัดสินใจนับถือศาสนาอิสลาม ทำการขอโทษพระอัลเลาะห์ในสิ่งที่ได้ทำลงไปนะคะ พี่แขกก็พามาตินสวดทุกวัน แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่จากมาตินเป็นอามิน แล้วก็เปลี่ยน mindset ของมาตินว่าต่อไปเนี้ยให้คิดว่าคุณอะไม่ได้ติดคุก แต่คุณคือผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติทางศาสนา คือเราก็พูดไม่ถูกนะในทางอิสลาม แต่อาจจะถ้าเปรียบเทียบกับทางพุทธศาสนา เหมือนว่าคุณบวชพราหมณ์อะว่ามันจะมีเวลากินเนาะไม่ได้กินได้ทั้งวันเนาะบวชพราหมณ์ต้องอยู่แต่วัดห้ามออกไปไหน มีสิ่งข้อควรปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งมาตินอะก็ได้ปฏิบัติตามก็คือตามศาสนาอิสลามก็คือว่าคุณจะต้องสะอาดนะไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว คุณจะต้องมาสวดมนต์วันทุกวันอามินก็จะตื่นมาสรรเสริญพระอัลเลาะห์ทำให้วันทุกวันอะมาตินเหมือนมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จากนั้นอามินก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า อามินก็ได้ติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี พ้นโทษเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งจองโต๊ะจีน เพราะว่าคุณจำได้ไหม เขาส่งยาไปที่รัฐอินเดียนาที่อเมริกา เพราะฉะนั้นเมื่อเขาออกจากคุกไทยแล้ว เขาจะต้องนั่งเครื่องบินส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปติดคุกที่อเมริกาต่อ เป็นเวลา ห้าสิบเจ็ด เดือน หรือ ห้า ปี แม่เจ้า มาตินไม่เคยได้พัก ไม่รู้มาไทยแม่งไปแอบเอาน้ำแดงศาลพระภูมิมากินหรือเปล่าวะ หรือยังไงมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ต้องบินไปติดคุกต่อทีนี้พอติดคุกที่อเมริกาได้หนึ่งปีนะคะ แม่ของมาตินก็วิ่งเต้นเพื่อให้มาตินเนี่ยได้มาติดคุกที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย แล้วก็สำเร็จค่ะ มาตินก็ได้มาอยู่คุกที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ มาตินก็ถามแม่ว่า ทำไมแม่ไม่ช่วยผมตั้งแต่ผมติดคุกไทย ทำไมแม่ไม่วิ่งเต้นตั้งแต่ตอนนั้น คุกอเมริกาน่ะสบายกว่าคุกไทยเยอะ อันนี้เป็นภาพคุณยายของมาตินเนี่ยมาเยี่ยมที่คุกที่ซิดนีย์ซึ่งฉันดูอ่ะมาตินเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะไม่เหมือนเป็นนักโทษเลยอ่ะ และแล้วในที่สุดนะคะ เขาก็ได้พ้นโทษออกมาแล้วค่ะ นี่เป็นรูปใน Facebook ของคุณมาตินนะ ถ่ายรูปอยู่ริมทะเลที่ซิดนีย์ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน เรื่องนี้นะคะ เราเชื่อว่าถ้าเกิดมาตินน่ะส่งยาข้ามประเทศครั้งแรกสำเร็จจะต้องมีครั้งที่สองแน่นอนเพราะเขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ถ้าไม่อยากเสียใจในอนาคต อย่าล้อเล่นกับชีวิตปัจจุบัน วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ